สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lili One Channel นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะลี่ก็มาเรียนแต่งหน้าค่ะ ในโครงการฝึกอาชีพของทางเทศบาลนครนนทบุรีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศในงานแล้วขั้นตอนในการแต่งหน้ากันค่ะ ก็หน้าสดมากเลยนะคะ <laughs> หน้าสดมากหน้าผากเหม่งมาก <laughs> มาดูบรรยากาศในห้องนะคะ เดี๋ยวเตรียมไปแต่งหน้ากันค่ะ ลงโทนเนอร์เสร็จแล้วเราก็น้ำตบของอาจารย์ ก่อนที่เราจะลงครีมบำรุงนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ เราจะต้องล้างหน้าให้สะอาดนะคะ โดยการใช้พวก cleansing นะคะ ชุบสำลีแล้วก็เช็ดผิวหน้านะคะ จนสำลีขาวนะคะ แล้วก็ค่อยไปล้างหน้าด้วยโฟมหรือว่าสบู่นะคะ หลังจากนั้นนะเราก็มาใช้โทนเนอร์นะคะ เพื่อปรับสภาพผิวหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปก็คือจะเป็นพวกน้ำตบหรือพวก essence นะคะ แล้วก็เป็นเซรั่ม moisture ครีม หรือว่า eye cream นะคะ พวกนี้ค่ะคือการที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ให้เราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้ออ่าความเข้มข้นน้อยที่สุดนะคะอ่าหรือว่าเหลวที่สุดนะคะ แล้วค่อยไปถึงอ่าเนื้อที่หนักขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมทากันแดดก่อนนะคะ ก่อนที่จะแต่งหน้าค่ะสำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็ต้องรู้นะคะว่าตัวเราเนี่ยมีผิวสภาพแบบไหนนะคะ ว่ามีผิวมัน ผิวแห้ง ผิวธรรมดา ผิวผสม หรือผิวแพ้ง่าย แล้วก็จะมีผิวผู้ใหญ่ด้วยนะคะอ่าตรงนี้นะคะเราก็ให้สังเกตตัวเองนะคะว่าเออผิวเราเป็นแบบไหน อย่างเราผิวแห้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือก็จะมีอาจจะมีอาการลอกเป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำว่าควรใช้ครีมที่แบบค่อนข้างมีความเข้มข้นสูงนะคะอ่ามันจะได้ล็อกความชุ่มชื้นไว้นะ แล้วก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เพื่อให้มีความชุ่มชื้นจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ต้องต้องรอมันหายหนึบเหรอคะ
ใช่ต้องรอให้มันแบบรู้สึกว่ามันไม่ไม่เปียกเกินนะคะรอแบบ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเปียกเกินเวลาเราลงรองพื้นมันจะเป็นคราบ
อืม ก็อาจารย์บอกให้เอาสเปรย์น้ำแร่ฉีดที่ฟองน้ำนะคะ หรือว่าจะฉีดไกลๆทั่วหน้าก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะลงรองพื้นนะคะ นี่ก็คือผสมเหรอคะ
ใช่
อืมผสมสองสี แล้วเราไม่เข้าใจเราทาสีเดียวหน้าเรา
ผสมสองสี
ใช่ใช่
ก็ไม่ดีถ้าสีเข้มไปดักขาวไป
ไม่แต่จริงๆเวลาเราไปเลือกที่เคาน์เตอร์อะเราสามารถแบบเอาสีเดียวได้นะคะ
อื
เพราะว่า
ไม่เห็นมีคนแนะนำเราเลยเนาะเวลาเราไปซื้อก็อ่ะเบอร์หนึ่งอ่ะเบอร์สอง
ไม่เพราะว่าจริงๆอ่ะใช้สีเดียวก็ได้ค่ะแต่มันต้องเป็นสีที่พอดีผิวเลย
อืมมันมีเบอร์อยู่ใช่ไหม
แต่อันเนี้ยเวลาที่เรามา มาเวลาสอนอ่ะเราไม่สามารถซื้อทุกสีมาได้ไงคะก็เลยเอาขาวกับเข้มแล้วก็ผสมกันได้ค่ะโอเคเราก็ใช้ฟองน้ำค่ะฉีดสเปรย์ก่อนนะคะ
เอ๊ะเราต้องทดลองที่กรอบหน้าก่อนนะคะ ดูว่าเข้ากับ สีผิวเราหรือเปล่า
อันนี้อาจจะไม่ต้องผสมถ้าสีเข้มก็ ขาวกว่าผิวนิดนึง
อืม
อืม
ที่ทำการฉีดสเปรย์ไว้แล้วใช่ไหมคะ
สเปรย์นี่ฉีดมากน้อยแค่ไหน
ค่ะในการ ในการเกลี่ยก็ฉีดให้มันฟองน้ำมีความชุ่มๆค่ะเปียกๆค่ะพอเสร็จปุ๊บก็จะใช้ฟองน้ำเนี่ยจุ่มสีรองพื้นแล้วก็มาทาบริเวณที่หน้าเราอะค่ะวิธีการเกลี่ยก็คือกดกดกดนะคะเราจะไม่ทำการปึ๊กลากแบบนี้เพราะว่ามันจะเป็น
อืม
เป็นเป็นเป็นรอยนะคะ
ไปให้อาจารย์ลองลองสี
เราก็จะใช้วิธีการกด
เอา
ใช่
อาจารย์เลือก
ครึ่งหน้าก่อนใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะทำทีละส่วนค่ะเพราะว่ารองพื้นบางตัวก็จะมีความซึมเร็วใช่ไหมคะแล้วมันมันก็อาจจะเป็น เป็นรอยบนใบหน้าได้ก็คือให้ทำทีละส่วนค่ะทำแก้ม
สีอะไรสองสีสีเดียว อาจารย์เลือกให้
ให้เสร็จก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าลืมบริเวณที่เปลือกตาด้วยนะคะ
อ๋อ เปลือกตาด้วย
ใช่ค่ะค่ะกดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเนียนเข้าสู่หน้าเรา
เมื่อคืนนอนดึกนะคะ เขาใต้ตาค้ำ
ไม่เป็นไรวันนี้เรามีคอนซีลเลอร์ด้วย
แต่ต้อง เอากระจกมาดูด้วย ค่ะค่ะ
อ๋อใช้มือแต้มก่อนเหรอ
อ๋อเนี่ยค่ะใช้ฟองน้ำเนี่ยค่ะ แปะไปแล้วก็ เกลี่ยไปเลยค่ะ แทบแทบแทบ
อาจารย์ก็ทำทีละอาจารย์ก็ทำทีละข้างอ่ะ
ใช่ จะบอกอย่าลืมเปลือกตาด้วยนะคะ ปกติเป็นคนไม่ใช้รองพื้นเลย ใช้แป้งผสมรองพื้นอย่างเดียว ใช้แป้งแข็ง
จำเรื่องสีได้ไหมคะที่บอกว่าเออถ้าเกิดใครอ่ะเป็นรอยดำใต้ตาถ้าเป็นรอยดำอ่ะเราก็จะลงสีแดงใช่ไหมคะ
สีส้ม
สีส้มสีโทนโทนโทน โทนอุ่นเนาะสีส้มสีแดง
สีส้มค่ะ
สีส้มแต่ว่าถ้าเป็นรอยแดงลงสีเขียว แต่คือถ้าเราไม่ใช่ช่างแต่งหน้าก็ไม่ได้จำเป็นต้องซื้อก็ได้ค่ะซื้อคอนซีลเลอร์ธรรมดาที่เป็นสีเนื้อก็ได้แล้วก็ปกปิดจุดด่างดำที่เรามี
ไม่ได้จำเป็น อันนี้ก็รอยคล้ำใต้ตานิดนึงก็เราเติมสีส้มเข้าไปนิดนึง
ค่ะ
อันนี้เสร็จหนึ่งรอบแล้ว
หนึ่งรอบแล้วค่ะ แล้วก็อยากให้ทำอีกหนึ่งรอบ เพราะว่าวันนี้ลุคจะเป็นลุคกลางคืนเนาะ เป็นธีมกลางคืน เพราะฉะนั้นเราอยากได้การ <laughs> ค่ะเราอยากได้การปกปิดที่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อต้องสองรอบ
ลุคกลางคืนเราก็จะแบบว่าใช่ค่ะ
อาจารย์เราต้องมาต้องลงคอด้วยป่ะคะ
ดีค่ะ ลงคอด้วยดี เพราะว่าหน้ากับคอมันจะแบบ connect กัน
ดีไม่เป็นไร
สีมันจะได้เป็นสีเดียวกันอะ
ติดสิวอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้อันนี้ลงรองพื้นหรือยังคะโอเค ลงรองพื้นก่อนเนาะงั้นเดี๋ยว
ถ้าเรารอบหนึ่งแล้วเราต้องลงสิวอะค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของคอนซีลเลอร์ขั้นตอนถัดไปค่ะ
อ๋อลงรองพื้นรอบที่สองก่อนแล้วค่อยคอนซีลเลอร์
ใช่ใช่ค่ะ คอนซีลเลอร์ก็จะปิดแค่เฉพาะจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดที่เราต้องการที่จะปกปิดเป็นพิเศษ อย่างเช่นรอยดำรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี้ของลี่ผิวขาวนะคะก็เป็น Maybelline เบอร์หนึ่งสองศูนย์นะคะ โอเคทารอบสอง แปลว่าต้องใช้สีเข้มกว่านี้นะคะหรือผสม
ต้องผสม
อ๋อผสม แล้วตอนนี้มันก็จะขาวไปนิดนึงนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกก็เดี๋ยวใช้ contour ช่วยนะคะ
คอนซีลเลอร์นะเอาไปปิดจุดดำๆจุดด่างดำรอยรอบของตา
มีสามเฉดสีนะคะ จ้ะ
ถ้าของพี่ก็อาจจะใช้สองสีนี้ผสมกันค่ะแล้วก็ลงเฉพาะจุดเดี๋ยวหนูล้าง
ช่วย ใช้สองสีนี้นะคะผสมกัน เพื่อ เพื่อเอาสิวนี้ออก
อ่ะลองผสมกันดูก่อนนะคะผสมให้เขาเข้ากันแล้วค่อยๆแต้มนะคะ
ใช้เบอร์นี้เลยไม่ต้องผสม
ใส่สีเข้มไปนิดนึง
ตอนแรกหนูตอนแรกอาจารย์บอกว่าต้องผสมทีนี้พอไปดูใช้อันนี้ไม่ต้องผสมละ
ลองทาดูก่อน
แต้มนี่ก็ใช้พู่กันแต้ม
แต้มแล้วก็ใช้นิ้ว
ต่อนิ้วเหรอคะ
เก็บแต้มแต้มพวกกันไปก่อนลองดูก่อนว่าสีโอเคไหม
แพงไหม แพงไหม
ลองดูก่อนว่าสีโอเคไหม
ตอนบ่ายถ้าตอนบ่ายถ้าตอนบ่ายหน้าหนูไม่เห่อะก็โอเค
เอาเหรอแตกไปหมดเลย
โอเคเนาะ
นั่นแหละตาเออได้แล้ว โอเค ของเราหนึ่งสองศูนย์มันหายว่า
หายไป <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็จางลงนะคะ เดี๋ยวตรงนี้มีสีแดงๆอีกนิดนึง หายไป
ได้ไหม
นิดหน่อยค่ะ
ได้ยัง
น่า น่าจะผสมสีเข้มอีกนิดนึง
สามสีรวมกันเลยนะ
ค่ะ
เอาสามสีรวมเลย
<laughs> ก็ดีขึ้นนะคะ จากที่แบบ สิวเด่นๆเนาะเมื่อกี้ มันก็จะจางลงนะ อืมหน้าใสกันเลยอ่ะ สวยเชียว
ใสใสแจ๋วใสไปไหน
<laughs>
ใสเองมาก
สวยใสกันทุกคนเลย อันนี้ของลี่หน้ายาวก็จะเป็นแบบ ประมาณนี้
ลี่ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะหน้า
ยาว
พอดีพอดี
ก็จะลงหน้าแก้ม
อืม
นี่เราใช้ลิปสติกนะคะ
เนี่ยนะอาชีพอาชีพหลัก
นะคะก็ลงให้มันระเรื่อไว้ก่อน
มือโปร
อีกครั้งหนึ่งลองทำเองไหมคะพี่
ค่ะ
เดี๋ยวหนูขอหน้าแก้มเพิ่มนิดนึง ก็ค่อยๆเกลี่ย
ถ้าคนหน้าอ้วนก็จะเฉียงเฉียง แต่ของเรียบยาวๆก็เลยจะให้หน้าแก้ม ขั้นตอนเหล่านี้ต้องทำเอง
ตื่นตีห้าหนึ่งชั่วโมง
ใช้ลิปสติกนะคะ เมื่อกี้อาจารย์ทำแบบนี้ใช่ป่าวะ
เนี่ยมาเรียนเนี่ยมาเรียนเนี่ยต้องตื่นตีห้านะไม่งั้น
ฟาดเข้าไปนะคะ เบาๆนะคะ เพราะเราอะ อายุเยอะแล้วนะคะ ทำอะไรให้เบาๆ อาจารย์ทำเบาๆ เมื่อกี้ทำตัวเองไม่แรงจังเลย นี่ก็คือลงแป้งฝุ่นเซต ให้รองพื้นเขาไม่ไหล นะคะ
แล้วก็สูง
มาถึงขั้นตอนของการลงสีตาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคการทาตาชั้นเดียว หรือว่าคนที่มีตาเล็กนะคะ ก็ใช้เทคนิคนี้ก็จะทำให้ตาเราดูโตขึ้นนะคะ โดยการทาสีอ่อนนะคะ ให้ทั่วเปลือกตานะคะ แล้วก็ทาสีกลางๆอะค่ะ ให้เลยชั้นตาขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็สีเข้มนะคะ ตรงบริเวณใกล้ชิดกับโคนขนตาเลยค่ะ
นี่ไงตามันเป็น ตามันลงมาแล้วหนังตามันลง
ใช้แป้งสะอาดนะคะ
สมัยก่อนนะแต่งแต่งหน้าหนูก็
มาแล้ว
ยกของอันเนี้ยหางตาตัวเองไว้ ไม่งั้นเขียนอายไลเนอร์ไม่ได้ นี่ค่ะสเปรย์หนึ่งเขาออกไป อืมมันก็จะแบบว่าดูสีเข้ากันมากขึ้น
แล้วเดี๋ยวลงชั้นที่สามเข้มขึ้นเลยนะคะ มาลงตรงขอบตาล่าง เอ้ย ขอบตาบน ก็ประมาณนี้
ก้อนค่ะ
เจลไลเนอร์นะคะ อาจารย์หนูว่าต้อง อะไรนะ อย่างอย่างรุ่นเนี้ยจะละหนังตาตกกันหมดแล้วอะ
ใช
เราต้องติดสกอตเทปอะไรวะคะทำตาสองชั้น
่ ใช่แต่ผู้ใหญ่ก็จะไม่ชอบติด
เดี๋ยวนี้เขาใช้กาว
ใช
อ๋อใช้กาวใช่ไหมคะ
่
ใช้กาวทาแล้วก็จิ้มลงไปมันก็เป็นชั้น
เออ
เราทำเพื่อแบบสร้าง สร้างกรอบเขาขึ้นมาค่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราใช้ใช้สีตรงเนี้ยค่ะ ก็เบลน
ก็เอาแปรงเบลน ให้ฟุ้งนะคะ
เหมือนเก๋เลยจะ แต่งหน้าต้องยกหนังตาขึ้น
อืม เติมตรงนี้นิดนึง นะคะนี่ลองดู ในกระจก มันก็จะดูมีเงา
อันนี้เติมเขาเหรอะคะ
เติมสีนี้ค่ะ
อ๋อสีชมพู
นิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะตามด้วยสีน้ำตาลอันนี้ให้ให้ดูก่อนเนาะ เทียบกับอีกฝั่งหนึ่ง นิดนึง อืมค่ะแค่นี้พอแล้ว โอเค
อืม ก็ปัดมัสคาร่าต่อ
ค่ะดัดแล้วเนาะ
ค่ะ อันนี้เราก็ปัดมัสคาร่าแล้วนะคะ ก็ใช้หัว หัวนี้ เห็นหรือเปล่าเอ่ย หัวเล็ก อันนี้ปัดแล้วมันจะเรียงเส้นนะคะ ส่วนอันนี้ปัดแล้วมันจะฟูฟู นะ หนามากตอนนี้ กระพริบปิ๊ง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 แล้ว ขั้นตอนของการเขียนคิ้วนะคะ ก็ต้องออกแบบรูปทรงให้เข้ากับใบหน้าของเรานะคะ คนที่มีใบหน้าลักษณะกลมหรือซาลาเปานะคะ อาจจะเป็นรูปทรงที่โค้งนะคะ จะได้ทำให้หน้าของเราดูยาวขึ้นนะคะ สำหรับคนที่หน้ายาวอยู่แล้วเนี่ยค่ะ อาจจะใช้ทรงสไตล์เกาหลีนะคะ คือแบบเป็นเส้นนอนๆเลยนะคะ แล้วก็ให้เราเริ่มจากหางคิ้วก่อนนะคะ ใช้สีเข้มนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่มาที่หัวคิ้วนะคะ จะเป็นสีอ่อนนะคะ วิธีการเขียนนะคะ ก็ให้เรานะคะร่างที่ท้องคิ้วหรือว่าขอบล่างก่อนนะคะ ตรงปลาย แล้วก็ตามด้วยขอบบน แล้วก็ค่อยระบายตรงกลางนะคะ ว่าเวลาปัดบลัชออนให้ข้างนอกสีเข้ม แล้วก็ข้างในสีอ่อน
ใช่
นะคะ
ส้มชมพู
โอเค
ปกติใช้สีเดียว <laughs> เมื่อกี้ใช้สีส้มข้างนอก
อืม
แล้วก็สีอ่อนสีชมพูข้างในนะคะ อ๋อ สำหรับปากค้ำให้ลงคอนซีลเลอร์ก่อน
ใช่
แล้วก็
ใช่
ค่อยลง ลิป
แต่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะลองเป็นนี้
สี นี่ของลี่ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไฮไลท์ <laughs> นะ ก็ประมาณนี้ โอเคไหม เดี๋ยวให้ดูรูป before after ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อาจจะมีขาดตกบกพร่องรายละเอียด detail หลายๆอย่างนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ลี่จะนำมาฝากนะคะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ